พันตำรวจเอกพัฒนารอบรู้ผู้กำกับสภ.แสนสุข ร้อยตำรวจโทเจริญพงษ์ชูชมกลิ่น เจ้าของคดีคนร้ายลักกางเกงในหญิงสาว ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลเหมือง อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ได้นำหมายค้นและหมายจับของศาลจังหวัดชลบุรี นายหลินฮั่นกัวอายุ ห้าสิบ ปีสัญชาติจีน เดินทางไปที่บริษัทช่วงซิง แมชชีนเนอรี่ จำกัดตั้งอยู่ที่เลขที่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ถนนสุขุมวิท ตำบลเหมือง อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นบริษัทขายอะไหล่เครื่องจักรกล หลังจากไปถึงบริษัทดังกล่าวได้มีการแสดงหมายค้นและเข้าไปในตัวอาคาร พบนายหลินนั่งอยู่ภายในบริษัท จึงได้แสดงหมายจับกุมและเข้าตรวจค้นที่ชั้น สี่ ซึ่งเป็นห้องนอนของนายหลิน พบกางเกงในของหญิงสาวประมาณ ห้าสิบ ตัวอยู่ในลิ้นชัก จึงได้ควบคุมตัวนายหลินมาดำเนินคดีในข้อหาลักทรัพย์ในเคหสถาน ปรากฏว่านายหลินไม่ได้ประกันตัว เพราะไม่มีหลักทรัพย์เนื่องจากโดนพิษเศรษฐกิจจากการระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้ตำรวจต้องควบคุมตัวไว้ก่อน จากการสอบถามนางสาวบีผู้เสียหายจากการถูกขโมยกางเกงในกล่าวว่าดีใจมากที่ตำรวจนั้นสามารถจับกุมคนร้ายได้อย่างรวดเร็ว จากการตรวจสอบพบว่าเป็นกางเกงในของตนเอง และน้องสาวประมาณ ยี่สิบ กว่าตัว และยังมีของคนอื่นอีกจำนวนหนึ่ง ทางด้านพันตำรวจเอกพัฒนากล่าวว่า จากกรณีที่นางสาวบีไปแจ้งความไว้ที่สภ.แสนสุข ว่ามีคนร้ายมาขโมยกางเกงในไปสามครั้งประมาณ ยี่สิบ กว่าตัว จึงได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบใบหน้าคนร้ายอย่างชัดเจน จึงได้ขอหมายค้นและหมายจับจากศาลจังหวัดชลบุรี และเข้าทำการตรวจค้นและจับกุมผู้ต้องหาได้ดังกล่าว พร้อมของกลาง พร้อมให้การรับสารภาพว่าเป็นบุคคลตามหมายจับ จากการสอบถามแล้ว คิดว่าการขโมยกางเกงในของหญิงสาวนั้นเป็นความชอบส่วนตัว